วันนี้ดิฉันมีนัดกับชาวบ้านพระนอน ตำบลพระนอน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ จะพาไปเลือกปลากรายที่เลี้ยงไว้ในบ่อค่ะ พี่นุกูลบอกว่าปลากรายอาศัยในแม่น้ำลำคลอง หนองและบึง ชาวบ้านจึงนิยมนำมาประกอบอาหาร เพราะเนื้อมีรสชาติดี สามารถนำมาปรุงอาหารได้หลายชนิดค่ะ สำหรับเมนูที่จะทำวันนี้คือ แกงป่าปลากรายใส่มะละกอค่ะ โดยเริ่มจากเตรียมเครื่องแกง ปลากราย และมะละกอ ส่วนใหญ่จะใส่มะเขือ แต่ชาวบ้านที่นี่นิยมใส่มะละกอ เนื่องจากมีเนื้อที่หอม หวาน และมีรสชาติอร่อย กลมกล่อมค่ะ หลังจากเตรียมเครื่องแกงเสร็จแล้ว จากนั้นนำปลากรายมาทำความสะอาด นำมาแล่เนื้อออกทั้งสองข้าง และขูดเนื้อปลากรายออกค่ะ ก็คือปลาที่ได้มานี่เราทำได้เลยหรือเปล่าคะ
ต้อง
แช่น้ำแข็งไว้หนึ่งคืน
แช่น้ำแข็งไว้หนึ่งคืนป้าเนี่ย
ค่ะทำไมต้องแช่อะคะ
มันต้องเพื่อไอ้ นั่นแหละ
อืมให้เนื้อมันแข็ง แล้วมันจะแล่ง่ายใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาขูดต้องขูดยังไงอะคะ
ต้องขูดย้อนไปทั้งหัวค่ะ
ค่ะทำไมต้องขูดย้อนทางหัวคะ
ไอ้นั่นแหละก้างเพื่อกลางมันมันเนื้อปลามันออกง่าย
อ๋อค่ะ ให้เนื้อปลาออกง่ายค่ะ
จ้ะ เนื้อปลาออกง่าย เนี่ย
แล้วก้างมันก็ติดด้วย
ก้างก็ติดมันแต่มันก็ติดมั่งเล็กน้อยไง
ค่ะ จากนั้นนำเนื้อปลากรายมาใส่ครก แล้วโขลกให้เนื้อปลากรายเหนียวค่ะ
อ๋อถ้าไม่ใส่น้ำเกลือนี่มันไม่เหนียวเลยใช่ไหม
ถ้าไม่ใส่น้ำเกลือจะไม่ค่อยเหนียวจ้ะต้องใส่น้ำเกลือ
ค่ะ
น้ำปลาก็ได้แต่มันก็ไม่เหนียวเท่า ความเหนียวมันในปลามันอยู่ที่คุณ
อะไรก็คือน้ำเกลือ
แล้ว มันไม่มีกลิ่นเค็มติดกับเนื้อปลาเหรอคะ
มันก็มี
ไม่เค็มจ้ะมันมันก็ไม่ไม่น่าเค็มมันหนูเพราะใส่ไม่มาก
ไม่น่าเค็ม
อ๋อ
เนี่ยความเหนียวมันเนี่ยเหนียวมาก
ค่ะ
แต่เราผสมปลาอื่นด้วยนะมันก็จะไม่เหนียว
ไม่เลย ค่ะ
แต่ของเรามันเป็นปลากรายแท้
หลังจากโขลกเนื้อปลากรายจนเหนียวแล้วนำพริกแกงใส่ลงในกระทะผัดจนหอมใส่น้ำรอจนเดือดค่ะ จากนั้นปั้นเนื้อปลากรายใส่ลงในน้ำแกง แล้วนำมะละกอที่สับเตรียมไว้ลงไปรอจนสุกปิดท้ายด้วยใส่ใบกระเพราค่ะ
แกงเหรอ
ค่ะ
ถ้าแกงเราก็คือผัดพริก ผัดพริกกับน้ำมันหมู
ค่ะ
ให้มันหอมพอหอมเสร็จแล้ว เราก็เอาน้ำปลาร้าใส่หน่อยนึง
ค่ะ
พอใส่ปลาร้าใส่น้ำไปอีกนิดนึงแล้วก็ปั้น ปั้นปลากรายลูกชิ้นปลากรายใส่ไป
ค่ะ
พอปลากรายจะสุกเราก็ใส่ผักคือมะกอใส่ลงไป
อืม
ใส่มะกอลงไปหน่อยนึง
ทำไมถึงใส่มะเขือใส่มะละกออะคะ
แล้วก็ อ๋อที่ใส่มะกอนี่มันทำให้อร่อยนะมันอร่อยกว่ามะเขือนะถ้าบ้านนอกคือเขาจะกินแกงป่ามะละกอ
ค่ะ
บ้านนอกเขากินแกงป่ามะละกอ
ค่ะคุณผู้ชมคะแกงป่าปลากรายใส่มะละกอนะคะมีกลิ่นหอมของมะละกอค่ะแล้วก็มีความนุ่มและเหนียวของเนื้อปลากรายค่ะ